มาเป็นพนักงานกระจายสินค้าให้กับ Woody ซีล็อก สวัสดีครับแม่ซื้อให้หนึ่งนะแม่นะ คนนี้ก็ยังได้นะแม่นะ โอ้โหสุดยอดมาก นี่ ว้าวโห สุดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมีของมาแถมแน่นอน ฮัลโหลทุกคนวันนี้ Woody มาที่ ดี ซี เอ็ม อยุธยานะหรือว่าศูนย์กระจายสินค้าของ Woody ซีล็อก มาเป็นพนักงานกระจายสินค้าให้กับ Woody ซีล็อกเดี๋ยวมาดูกันนะว่าหนึ่งวันของชีวิตพนักงานขาย Woody ซีล็อกที่จะต้องนำพา Woody ซีล็อกไปตามร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงวันนี้ไม่ได้มาดูอย่างเดียวแต่ว่ามาส่งเองมาขายเองเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะเพราะว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ พูดถึง Woody ซีล็อกก็จะนึกถึงแบบว่า Woody เองเป็นพรีเซนเตอร์เป็นเจ้าของแบรนด์แต่นึกไม่ออกใช่ไหมว่าเอ๊ะถ้า Woody จะต้องมาเป็นพนักงานกระจายสินค้ามันมันจะประมาณไหนนอกจากนั้นเดี๋ยวจะมาดู skill ในการขายของ Woody ในวันนี้คือไม่ได้เป็นหน้าของ Woody ซีล็อกอย่างเดียวแต่ต้องเป็นพนักงานขายให้ได้ด้วยวันนี้ลุย
เขาบีบกันแล้วเรา
เอาเหรอ
เป็นพนักงานมาทำงานวันแรกเราจะสายไม่ได้
โทษทีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับที่วูดดี้ครับ
สวัสดีครับมาสายครับโทษทีครับเพิ่งมาถึงอยุธยาครับต้องทำอะไรฮะ
ครับไม่เป็นไรครับ ก็ยินดีอะไรนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมขายอยุธยาก่อนเลยนะครับ
ครับ
อ่าอันดับแรกเลยต้องเปลี่ยนชุดพนักงานก่อนเลยนะครับผม
โอเค ดูดียังฮะดูดียังดูดีแล้วนะ
อันนี้คือจะเป็นเครื่องปริ้นแล้วก็สะพายไปครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท็บเล็ตที่เราต้องถือลงร้านค้าตัวนี้ก็คือกระเป๋าน้องวูดดี้เราก็จะไว้เก็บตังค์
อย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่เนี่ยตลอดนี้คือความเท่ครับ
อ๋อ โอเคเหมือนฮิปสเตอร์ไหม
ใช่
เหมือนฮิปสเตอร์ไหม
ใช่ครับเท่เลย
นี่ไปตามร้านแล้วก็
ตัวนี้ก็จะเป็น
แล้วนี่คือยืนอย่างนี้ทั้งวันหรือว่ายังไงฮะจะขายให้ใครฮะโทษที
เดี๋ยวตามไป
เอาไปด้วยกันโอเคไปเข้ามา
ครับ โอเคครบถ้วนครับ
ครบครับ อ้าว ฮะปิดไม่ได้อะล็อกเหมือนนวัตกรรมสี่ล็อกเราอัดแน่น
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคพร้อม
สวยงามเดี๋ยวไปลุยตลาดกันเลยวันนี้
โอเคครับเราจะไปขายซีล็อกแล้วนะครับตอนนี้เราจะเดินทางไปยังเมืองอยุธยาแล้วก็ไปตามร้านสะดวกซื้อต่างๆพร้อมมาก
ตอนเด็กๆผมไม่ค่อย ไม่เคยไปทางไปไหนไม่เคยถูกนะพ้นบ้านนิดเดียวก็ไปไม่ถูกแล้ว
เออ
พออยู่คาราบาวเราวิ่งสี่จังหวัดนี้เนี่ยทุกซอกทุกมุมแบบโอ้ นี่เลยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนได้อะไรกลับมาด้วยอย่างเงี้ย
ให้เรียนรู้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
ชอบกินอะไรฮะ
มันก็บ้านๆไม่รู้จะกินอะไรก็กะเพราเลยแหละพี่
เออ
คลาสสิกสุด
สวัสดีครับแม่จ๋าสวัสดีครับ Woody นะครับเป็นตัวแทนมาจาก ดี ซี เอ็ม อยุธยานะครับขอเช็คสต็อกของแม่หน่อยได้ไหมครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ แม่ซื้อนิดนึงนะแม่นะ นะกดยังก็ยังได้นะแม่นะ
เมื่อวานก็เพิ่งสั่งมา
เอาเหรอแม่
อาโชว์ step หนึ่ง step เดี๋ยวซื้อให้
ปะปะ ปะ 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 ปะได้ไหมแม่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เย้ รู้สึกว่าเออการเป็นพนักงานนี่มันจะต้องมันจะต้องขายให้ได้มันต้องโน้มน้าวให้เขาซื้อกับเรา ได้แล้วเงินก้อนแรกของเรา
ได้มากี่บาท
ได้มาสามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาท
มีความภาคภูมิใจมากสามร้อยหกสิบบาทแรก
เก่งมากเลย
ในการเป็นพนักงานขายซีล็อก โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะวันหลังมาอีกนะลืมเงิน
ห้ามลืม
ทิ้งเงินไว้ในเคาน์เตอร์เขาเนี่ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยห้ามลืมเลยขาด
พี่แบงค์ต้องคุมดีๆนะคะ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแม่จ๋าครับ
รักไม่รักไม่รู้แต่ทำให้
โอ้ น่ารักที่สุดเลย
ไม่มีเตรียมนะคะ อันนี้ไม่เตรียมค่ะ
สุดยอดมากขอบคุณครับแม่เจี๊ยบครับแม่จ๋าเรามีตะกร้าพิเศษนะแม่เป็นโปรโมชั่นนะแม่ซื้อสามแพ็คนะสามร้อยสามสิบบาทหรือว่าแม่จะซื้อยกลังรสเลมอนหรือว่ารสส้มเพียงแค่สามร้อยสามสิบสามบาทแม่
เอายกลังเอาเป็น
รสอะไรดีแม่ ทั้งหมดนะแม่นะ
หกร้อยหก
สี่หมื่นห้าร้อยห้าโอ้ไม่ใช่สิเท่าไหร่นะฮะ
หกร้อยหกสิบหกบาทครับเลขสวยด้วย
หกร้อยหกสิบหกบาทแม่โทษที
มีอะไรแจกไหมจ๊ะ
อ่าตัวนี้ก็มีรอยยิ้มของพี่วูดดี้มาแจกให้แล้วครับ
ได้เดี๋ยวเก็บใส่กระป๋องไว้จ้ะ
กระเป๋าเราเหมือนเดิม
โอ้ลืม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 ตังค์อีกแล้ว
อ่าอย่าลืมอย่าลืมไปร้านค้านะ
ทำไมเราลืมอีกแล้ว
วูดดี้ซีล็อกขวดเขียวฝาอัดล็อก ล็อกวิตามินซีสูงที่สุด เจ้าแรกและเจ้าเดียวในตลาดหนุ่มสาวซีล็อกขอบคุณค่ะ
เยี่ยม ความความสนุกของงานนี่คืออะไรฮะ
เจอผู้คนนะครับ เจอคนเจออะไรได้ขายได้พูดได้คุยอะครับ
เออ
ผมชอบชอบคุยชอบพูดอะไร
ชอบคุยชอบพูด
ใช่
อย่างนี้เราต้องดูไหมว่าถ้าเกิดมีร้านใหม่เปิดเนี่ยเราต้องรีบเข้าไปหาเขาเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับถ้ามีร้านค้าเปิดใหม่เราก็ ก็เป็นเสนอขายสินค้าใหม่ๆ
หนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหทำไมครอบครัวใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้มีทั้งหมดกี่คนครับ มีพี่น้องกี่คนครับ
หกคนลูกน้องค่ะ
ได้ได้ได้ พอแล้ว สองพันห้าสิบสองบาทครับ
สองหมื่นเลยเหรอคะ
อ๋อสองพันเองครับไม่ใช่สองหมื่นครับคือเก็บเก็บเงินได้อะ
ไม่เสร็จให้ลูกค้า
สุดยอดมากคุณแม่ออกโทษทีครับใครมาอยุธยาต้องมาที่ร้านอู๊ดมาร์ท นี่ ตอนนี้เราจะมาเรียนการบูมก็คือการเชียร์การขายแต่ก่อนจะขายเนี่ยมันต้องมีการ ฮึกเหิมนะเป็นการพูดสโลแกนของซีล็อกซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเป็นครั้งแรกกับสาวซีล็อกสวัสดีครับ สวัสดีสาวซีล็อกสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
เอาล่ะเราจะมาเรียนวิธีบูมต้องทำไงบ้างครับ
อันดับแรกเลยนะคะก็คือเราจะมีไว้บอร์ดแบบนี้เพื่อที่จะเขียนคำบูมเข้าไปเผื่อการลืมอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือเน้นคำว่าสูง
สูงที่สุด
สูงปรี๊ดถึงเพดานเลยค่ะ
วู้ดดี้ซีล็อกขวดเขียว
ฝาอัดล็อก
ล็อกวิตามินซีสูงที่สุดเจ้าแรกและเจ้าเดียวในตลาดหนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีครับประมาณนี้
วู้ดดี้ซีล็อกขวดเขียวฝาอัดล็อกล็อกวิตามินซีสูงที่สุดเจ้าแรกและเจ้าเดียวในตลาดหนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ พี่เบนเหรอครับวันนี้วู้ดดี้มาดูตลาดให้พี่เบนนะครับนะ
ชื่อลัง
เอารถอะไรบ้างครับ
เอาทุกรถเลยค่ะ
อย่างละลัง
อย่างละสองลังสามลังได้จัดมาเลยค่ะ
เย้พี่เบนร้านพี่เบนสะอาดมากเลยครับดีจังเลยอ่ะ
หนูทานเองด้วยค่ะทานเอง
จริงหรือเปล่า
ทานเองทุกวันเลยค่ะ หนูยังเก็บฝาไว้เลยเนี่ยฝาไว้เลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอดมาก นี่ ว้าวโอ้ สุดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็มีของมาแถมแน่นอนนี่เขาเป็นแฟนตัวยงนะเนี่ย ขอแต่งตั้งให้หนึ่งหกแปดมินิมาร์ทเป็นร้านดีเด่นของ Woody ซีล็อก
วู้ดดี้ซีล็อกขวดเขียวฝาอัดล็อกล็อกวิตามินซีสูงที่สุดเจ้าแรกและเจ้าเดียวในตลาดหนุ่มสาวซีล็อกขอบคุณค่ะ
ดีเนาะ เป็นได้สองอย่างเป็นทั้งสาวบาวแดงแล้วก็เป็นทั้งสาวซีล็อก ตอนนี้เนี่ยเรามาที่ ซี เจ Supermarket ที่อยุธยานะ คือเราจะมีกิจกรรมกันตอนห้าโมงเย็นซึ่งก่อนจะมีกิจกรรมเนี่ยเราจะขับวนไปรอบๆบริเวณนี้เพื่อเรียกให้แขกเนี่ยมาร่วมสนุกกับทางเราเราต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ในส่วนของการประชาสัมพันธ์เรียกลูกค้านะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็จะเน้นคำบูมเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็จะเน้นเรื่องของวันเวลาและสถานที่แล้วก็กิจกรรมที่หน้า
ครับ
ซี เจประมาณ
ครับ ตอนนี้วูดดี้เปลี่ยนชุดแล้วนะครับเป็นหนุ่มซีล็อกเต็มตัวแล้วนะครับพร้อมจะประกาศเรียกเชิญทุกคนมาร่วมงานของเราครับ
หนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีค่ะ
หนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีครับ ได้ไหม หนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีครับ
หนุ่มสาวซีล็อกสวัสดีค่ะ
ห้าโมงเย็นเจอกันนะครับที่ ซี เจ นะครับไปร่วมกิจกรรมกันนะครับเย้ดื่มซีล็อกด้วยเดี๋ยวตอนห้าโมงเย็นวูดดี้มีกิจกรรมเนาะที่ ซี เจ ในซอยนี้แล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับขายอะไรครับเนี่ย ปลาทูเหรอครับโอ้โหน่ากินมากเลย เต้เหรอเต้ถ้าว่างเดี๋ยวไปเจอกันข้างในตอนห้าโมงเย็นนะเต้นะคุณพี่ชื่ออะไรครับคุณพี่เอ๋เดี๋ยวผมมาซื้อปลาทูของพี่ ฮะขอซื้อเลยได้ไหม เอาปลาทูมากินกัน คุณสาวซีล็อกสวัสดีค่ะอุ้ยไก่ทอดน่ากินมากเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ทึ่งมากดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาที่ศูนย์กระจายสินค้าของคาราบาว ดี ซี เอ็ม ที่อยุธยานะครับที่ทึ่งก็คือไม่ได้ว่าทึ่งว่าเรามีร้านค้าเยอะมากที่อุดหนุนนะครับเครื่องดื่มของเราแต่ทึ่งที่ทีมงานของเราเนี่ยเป็นสุดยอดทีมงานทุกคนมีจิตวิญญาณของมืออาชีพเป็นนักสู้เป็นนักสู้ที่เรียกว่า แบบสุดๆแล้วของประเทศไทยแล้วเราก็ภาคภูมิใจในทุกคนที่ตั้งใจทำงานประทับใจมากจริงๆชื่นชมมากนะครับในสปิริตในความตั้งใจของทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆนะครับเรายังจะมีภารกิจอีกสองอันกับ Woody Sealock นะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเขาจะท้าให้ Woody ทำอะไรบ้างในครั้งต่อไปครับบ๊ายบาย